ก็ตื่นเต้นมากเลยค่ะ ได้ พี พี มาเป็นพรีเซนเตอร์นะคะ
เรารู้สึกว่าผลิตภัณฑ์ตัวนี้น่าจะเป็นผลิตภัณฑ์ที่ที่ดีมากๆ แล้วสายตาเราก็มีแค่คู่เดียวอ่ะ เราก็ต้องรักษาเนาะ
ดีใจมากเลยค่ะ เพราะว่าจริงๆ ก็ส่วนตัวก็เป็นแฟนคลับของพีพีด้วยค่ะ ตื่นเต้นนะคะ รอเจออยู่เหมือนกันค่ะ
ไม่น่าเชื่อจริง ๆ ว่า The iCon จะทำโปรเจกต์ยักษ์ยิ่งใหญ่ขนาดนี้ มีพรีเซนเตอร์นะคะ ก็คือน้อง ppkritt อุ้ยว้าวมาก ๆ เลย
ตอนแรกก็คือแบบว่าลุ้นมากว่าใครจะเป็นพรีเซนเตอร์คนใหม่พอแบบรู้ว่าเป็นพีพีแบบว่าว้าวมาก เพราะว่าตาเขาสวยมากแล้วก็เหมาะกับการเป็นพรีเซนเตอร์ครั้งนี้มากอย่างเงี้ยค่ะ
BOOM iZ นะคะ ปังมาก ๆ แล้วยิ่งได้น้อง ppkritt เข้ามาเป็นพรีเซนเตอร์นะ รับรองกระจายงานนี้นะคะ นี่ค่ะ BOOM iZ ค่ะ
ตกใจมากเลยค่ะ แล้วก็แบบไม่คิดว่าแบรนด์เราเนี่ยจะได้คนดังขนาดนี้มา แล้วก็รู้สึกดีใจมาก รู้เลยว่าแบรนด์เราจะต้องเติบโตไปอีกแน่ ๆ เลยค่ะ
ตื่นเต้นมาก ๆ เลยค่ะ แล้วก็รู้สึกว้าวมาก ๆ แล้วยิ่งได้เจอแบบปรากฏการณ์แบบนี้นะคะ ยิ่งแบบว่าโห The iCon สามารถไปไกลได้มากกว่านี้อีกค่ะ
แฟนคลับมารอกันตั้งแต่เช้าเลยค่ะ แล้วก็พอมาถึงตกใจมากคืองานใหญ่มากใหญ่กว่าที่คิดเลยค่ะ
ยอดขายน่าจะปังมาก ๆ ค่ะพี่ต้องบอกว่าตื่นเต้นมาก ๆ เลยค่ะ
วันนี้อบอุ่นมาก ๆ นะครับ แล้วก็เป็นงานที่ยิ่งใหญ่มาก ๆ ครับ The iCon PHENOMENON จัดครั้งแรกยิ่งใหญ่สุด ๆ หน้าลานเซ็นทรัลเวิลด์เต็มไปด้วยครอบครัว The iCon แล้วก็ยังมีนะฮะ แฟนคลับของน้องพีพีด้วย วันนี้รับรองว่ามันแน่นอนนะครับ
ดีใจมาก ๆ เลยนะคะ ที่วันนี้นะคะน้องพีพีนะคะได้เข้ามาเป็นพรีเซนเตอร์ให้กับ The iCon นะคะ ซึ่งน้องพีพีนะคะน่ารักมาก ๆ เลยค่ะ
ก็ตื่นเต้นนะฮะ หน้าตาคงคล้ายกันอยู่ แล้วก็ถ้าพีพีไม่อยู่เดี๋ยวพี่แทนเอง
ดีใจมากเลยค่ะ ที่ได้น้อง ppkritt มาเป็นพรีเซนเตอร์ของเราค่ะ เพราะแฟนคลับน้องหนาแน่นมากเลยค่ะ
ไม่รู้จะพูดยังไงแล้ววันที่รู้ว่าได้พีพีมาเป็นพรีเซนเตอร์บอกเลยค่ะว่าตื่นเต้นมาก ๆ ต้องขอบคุณ The iCon มาก ๆ เลยนะคะ ที่พาพีพีมาเป็นพรีเซนเตอร์ค่ะ
ก็น้องถือว่าคู่ควรมาก ๆ กับการที่ได้เป็นพรีเซนเตอร์ของ BOOM iZ นะคะ
ขอบคุณบอสพอด้วยนะคะที่เลือกน้อง น้องคู่ควรมากเลยค่ะ พีพีเก่งมากค่ะ
น้องเก่งมากค่ะ รู้สึกดีใจที่ได้มาเป็นกำลังใจให้กับพีพีค่ะ เพราะว่าพีพีก็เหมาะสมกับแฟนคลับที่น่ารักทุกคนค่ะ
ก็ขอบคุณ The iCon ที่ให้โอกาสน้องพีพีด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ก็ยังไงฝาก BOOM iZ ของให้ทุกคนด้วยนะคะขอบคุณนะคะ BOOM iZ เห็นปะล่ะ